สนับสนุนโดยศูนย์อายุยืนเปี่ยมสุขโรงพยาบาลบางปะกอก 9 อินเตอร์เนชั่นแนล ไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มใยอาหารวิสตราดีทีเดลี่ไฟเบอร์
บังคับก็ไม่ได้บังคับหลานบอกว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่อยากกลับบ้าน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นรายการสดเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้คุยกันอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องของสาวอายุ 17 ปีซึ่งตกเป็นข่าวใหญ่นะครับว่า ถูกอาแท้ๆเนี่ยลวงไปค้าประเวณีค้ามนุษย์ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีนะครับ คงทราบนะครับว่าเป็นข่าวใหญ่ก่อนหน้านี้ว่าสาวอายุ 17 ปีคนนี้ เดิมเนี่ยก็ทำงานนวดแผนโบราณอยู่ที่พัทยานะครับแล้วก็ระบุว่ามีการขอความช่วยเหลือ กับตำรวจนายหนึ่งผ่านทางเฟซบุ๊กนะฮะ โดยแจ้งว่าถูกล่อลวงไปทำงานขายบริการในร้านที่กรุงโซลเกาหลีใต้ สาวอายุ 17 คนนี้ในเวลาต่อมาตอนที่เป็นข่าวเนี่ยได้รับการช่วยเหลือกลับมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับ แต่ขณะเดียวกัน ฝั่งของอาแท้ๆซึ่งเป็นอาผู้หญิงเนี่ยนะฮะเป็นอาซึ่งทำงานนวดแผนโบราณอยู่ที่โซลที่เกาหลีเช่นเดียวกัน แล้วก็ก่อนหน้านี้ได้แต่งงานกับคนเกาหลีใต้เนี่ยนะฮะ เมื่อคืนนี้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดนะครับ ก่อนหน้าก็ยืนยันเนี่ยนะฮะว่า หลานเนี่ยจริงๆแล้วขอไปเที่ยวซึ่งทุกคนในครอบครัวก็หมายถึงพ่อของเด็กก็รับรู้มาตลอดพ่อของเด็กนี่เป็นพี่สาวของอาเนี่ยนะฮะ ก็ต้องการจะไปเที่ยว แล้วครอบครัวก็ตกลงว่าก็มีอาชีพนวดแผนโบราณอยู่แล้วที่พัทยาก็จะให้นวดที่เกาหลีด้วยเนี่ยนะฮะสถานที่ซึ่งอาทำงานอยู่ ครอบครัวนี่ก็หมายถึงพ่อของเด็กนะปู่ของเด็ก ก็รับรู้มาตลอดเหตุการณ์ที่ว่านี้ แต่เรื่องมันกาลปัดกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งในแง่ของข่าวเนี่ยนะฮะ ซึ่งอาเนี่ยบอกว่าหลานอาจจะอยากกลับบ้านแล้วก็ไปเล่น Facebook แล้วก็ปรากฏว่าอาจจะมีเพื่อนยุ เรื่องจนบานปลายเลยเถิดเนี่ยนะครับ โดยที่อาเนี่ยระบุว่าหลานเนี่ยคุยทางไลน์กับอา อ้างว่าไม่เคยบอกว่าถูกบังคับไปขายบริการ แต่ว่าถูกแต่งเติมเรื่องเกินขนาดไปเองแค่บอกว่าตอนไปนวดแผนโบราณนี้ก็ถูกลวนลามบ้าง วันนี้อากลับมาเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็ยังไม่ประกันตัวออกมานะฮะตำรวจเองก็ไม่ได้คัดค้านการประกันตัวนะฮะแต่ยังไม่ได้ประกันตัวออกมา วันนี้เราจะคุยกับปู่ของสาว17คนนี้เนี่ยนะฮะซึ่งก็คือพ่อของอาซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาสำคัญเกี่ยวกับค้ามนุษย์ถึง5คดีด้วยกัน ผมเรียกตามเรื่องกันแล้วกันฮะสวัสดีครับคุณปู่ฮะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ก่อนจะคุยกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ฟังเสียงอาของเด็กซึ่งกลับมาเมื่อคืนนี้นะฮะเข้าแสดงความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้เป็นอย่างคดีความที่คึกโครมฟังเสียงดูฮะ
ครับผม
ก็อยากจะมาแสดงความบริสุทธิ์ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
แล้วเราได้ยินที่รู้สึกว่ามันไม่ตรงกับข่าวที่ออก
ใช่ใช่ค่ะ คือทุกเรื่องที่ออกมาคือไม่ตรงสักอย่างค่ะคืออยากจะมาแก้ข่าว ข้อเท็จจริงตอนนี้เดี๋ยวเอาไว้ ยังไม่ได้คุยเดี๋ยวให้รอรวบรวมหลักฐานเสร็จก่อนดีกว่านะคะ
ไม่ค่ะ
เอาต้นง่ายๆว่าอย่างเช่นว่าการบังคับหลานเนี่ยมีจริงไหม
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เราบังคับหรือเราแนะนำ
ไม่ค่ะ
รายละเอียดก็ได้
โอเคน้องเขายังจะไม่อยาก
บังคับก็ไม่ได้บังคับค่ะ
น้องเขาไปได้ไง
ก็คือแจ้งพ่อแม่เขาคือรู้แล้วค่ะว่าอยากไปกับเราไม่ได้บังคับอะไรสักตามที่ข่าวคือไม่ตรงกันนะคะ
แล้วไปทำงานอะไร
ก็รอนวดนะนวดจริงค่ะแค่นั้นค่ะ
แล้วทำไมข่าวมันถึงออกมาว่ามีการหลอก
ก็ไม่รู้ค่ะเนี่ยนะถึงต้องกลับมาแก้ก่อนค่ะ
แล้วเราไปได้ไปคุยกับหลานหรือยังคะ
ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะคุยก่อนแค่คุยทางไลน์ค่ะ
อ่าฮะคุยว่ายังไงบ้างคะ
คุยนิดหน่อยก็ทำไมทำแบบนี้หลานบอกว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่คืออยากกลับบ้านแค่นั้นนะคะ
อืม
ก็แค่นั้น
น้องก็ถูกบังคับให้ค้าจริง
ไม่มีค่ะไม่มีเดี๋ยวรอให้รวบรวมหลักฐานแล้วมันก็จะยืนยันความบริสุทธิ์เราได้ค่ะตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวรอหลักฐานก่อนค่ะ
หลักฐานที่เราเตรียมไว้มี
มัน ก็มีกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะก็มีรูปภาพรูปถ่ายว่าถ้าโดนบังคับทำไมแต่ละวันต้องเล่น Facebook ต้องกินข้าวแบบอยู่อย่างเหมือนที่เขาบอกว่าโดนบังคับโดนกักขังมันไม่มีไงคะที่เขาออกข่าวนะคะ ก็ต้องรอหลักฐานออกก่อนค่ะถึงจะค่ะมีหมดค่ะ
อยากกลับบ้านจริงทำไมไม่บอกครับ
ค่ะเขาไม่บอกค่ะคือความคิดของเด็กที่เขาลงใน Facebook อะค่ะเขาบอกว่าถ้าบอกคือกลัวพ่อแม่ด่านะคะอันนี้มันจะมีข้อความเขียนไว้คือมันเราเก็บเป็นหลักฐานแล้วเหมือนกันค่ะ
เราไม่เกี่ยวข้องแล้วเราแนะนำให้มาเกี่ยวข้อง มีบังคับ
เดี๋ยวไม่อันนี้คือไม่มีเลยค่ะที่ว่าบังคับ ประเวณีอันนี้หลักฐานเรารวบรวมมาก็รอดูหลักฐานดี
ได้เลย
ได้ค่ะแต่เขาแบบว่าความคิดของเขาคือว่าถ้าไปทำงานแล้วใช่ไหมคะ แล้วถ้าบอกถ้ากลับมาคือเหมือนกับว่าพ่อแม่เขาจะระบายไว้แล้วเหรอว่าเหมือนกับว่าพ่อแม่จะว่าอย่างเงี้ยแบบคือไปหาเงินแต่ทำไมกลับมาแล้วอย่าง
ทีแรกเนี่ย
ใช่
ไปทำงาน
ใช่ค่ะ
เที่ยว
ก็ใช่ก็พอรู้อยู่แล้วว่าอาอยู่โน่นคือทำงานไงคะถ้าไปเที่ยวถ้าได้เที่ยวแล้วก็ต้องทำงานเพราะว่ามันก็ต้องเสียตังค์แล้วคือซื้อตั๋วซื้ออะไรอย่างเงี้ยก่อนจะกลับ3 เดือนก็ทำงานคิดอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะผมถามปู่ เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมฮะที่หลานสาวอายุ17จะถูกอา ไปบังคับให้ขายบริการที่โน่น
อันนี้แน่นอนเลยครับพอได้ยินข่าวแล้วสะดุ้งเลยว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่พ่อของน้องเกเองเขาก็บอกว่า
อืม
พอตำรวจโทรมาบอกว่าน้องลูกเธอถูกหลอกลวงแล้วเขาสะดุ้งเอ้าเป็นไปยังไงพ่อเขาไปเขาไม่ใช่นะเขาไปกับน้องสาวผมเอง
เออ เออ
ผมไม่เชื่อหรอกเพราะว่าไปอยู่กับน้องสาวผม
เออ
นะเขาก็พูดอย่างนี้นะครับ
มันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมในมุมของคุณปู่
เป็นไปไม่ได้เลย
นะฮะ
ครับ
ติดต่อหลานล่าสุดได้ยัง
วันนี้ติดต่อไม่ได้นะฮะ
ติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้ครับ
ก่อนหน้านี้เคยคุยกันไหมฮะหลังจากเกิดเรื่องตอนที่กลับมาแล้วเนี่ย
ก็คุยกันเมื่อวานนี้ก็คุยกันอยู่
เมื่อวานที่คุยกันนี่ล่าสุดเลยนะฮะ
ครับเมื่อวาน ครับ
ก็แปลว่าเป็นเรื่องใหญ่เรียบร้อยแล้ว
ครับเขาก็รู้แล้ว
คุยกันเมื่อวานนี้ว่าไง
เขาว่าปูหนูไม่ได้พูดอย่างนั้นนะหนูพูด คำเดียว แล้วเรื่องจะทางตำรวจจะขยายไปเยอะ เขาจะขยายเรื่องไปยาวยืดเลย
อ่า
เขาว่าเขา หนูเสียใจมากเลยปู่
อ่า
เพราะหนูไม่ได้ตั้งใจไม่นึกว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เขาก็บอกเงี้ย
คุยอะไรกันถามเขาไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นนี่ผมก็เลยถามมันเปิดพูดให้ปู่ฟังจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นกับหนู
อ่า อ่า
เขาบอกว่า หนูทำงาน ไม่ได้ขายไม่ได้ค้าประเพณีนะปู่อาก็ไม่ได้พาหนูทำอย่างนั้น
อ่า
แต่มันหนูมาถูกแขกลวนลามจริงๆ
อ่า
ไอ้เหี้ยไอ้บ้ามันก็ว่าไปขอโทษที
อ่า อ่า
มันเปลือยมาให้หนูหนูก็วิ่งออกหนีไปหนูถีบหน้ามันหนูก็วิ่งออกไปเคาน์เตอร์
อ่า
เพราะว่าเคาน์เตอร์เขาก็บอกว่าถ้ามีแขกลวนลามอะไรให้มาบอก
อ่า
เขาก็วิ่งออกไปบอกเขาก็ว่าเราไม่ทำอะไรแล้วก็แล้วไปหรอก
อ่า
เคาน์เตอร์เขาพูดนะครับ
ฮะ
พอพูดปั๊บไอ้แขกมันก็วิ่งตามมา
อ่า
บอกว่าเด็กคนนี้พูดเอ้ยนวดไม่เป็นนวดไม่ดีผมไม่ชอบ
อ่า อ่า ฮะ
<laughs> การทำนองนี้แหละครับเขาก็แค่นั้น
อันนี้ที่เขาเล่าให้ฟัง
ครับที่เราให้ฟังก็มีแค่นั้นนะฮะ
แล้วเขาเล่าอะไรต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงไปขอความช่วยเหลืออยากกลับบ้านทำไมถึงไม่บอกในมุมที่ปู่รับรู้มาเนี่ย
อันนี้ผมก็ไม่ได้ถามไม่ได้คุยเขาถึงขนาดนั้น
ไม่ได้คุย เมื่อคืนนี้ปู่ก็ไปรับอาก็คือลูกสาว
ครับคือลูกสาวผมเองครับครับ
ถูกไหม ตอนที่กลับมาถึงเมืองไทย
ครับ
กลับมาถึงปุ๊บคุยอะไรกับเขาบ้าง
ก่อนมาถึงปุ๊บก็ไม่ได้คุยอะไรเพราะว่า
อืม
คุยกันอยู่ตลอดกับลูกสาวรู้ไปมาตลอด
อืม ฮะ
ก็ไม่ได้คุยเรื่องราวอะไร ก็
คราวนี้เรื่องมันเป็นยังไงที่หลานคนนี้เนี่ย ถึงได้ไปที่เกาหลี
เรื่องมันเป็นยังไงถึงได้ไปเกาหลี
อืม
ที่แรก อะก็อาเขาก็นวดอยู่ตรงนั้น
อืม
นะเขาก็มานวดอยู่เด็กคนนี้เขาก็ไปฝึกนวดอยู่พัทยา
อืม
เขาก็นวดอยู่พัทยา
อืม
พอเขาฝึกเป็นบ้างแล้วทีนี้เขาก็อยากจะไป
อืม
ดูไปเที่ยว
ฮะ
แล้วก็ถ้านั่นก็จะไปดูงานกับอาฝึกกับอาลองดู
อืม ครับ
ครับ
อืม
เขาก็เลยอยากไปก็เลยขอให้พ่อพาไปทำพาสปอร์ต
อืม
แล้วก็พ่อพาไปทำ
ครับ
พ่อเขาพาไปทำ
ฮะ
ครับ
แล้ว
แล้วก็ตกลงถึงวันไปก็เดินทางไปแม่เขาไปส่ง
ก็เดินทางไป พ่อกับแม่เนี่ยแยกทางกัน
แยกทางกันเมื่อต้นปีนี่แหละครับ
อ๋อเพิ่งแยกกัน
เพิ่งแยกกัน
ทาง พ่อกับแม่เพิ่งแยกทางกันเมื่อต้นปีนี้เอง
ครับ
แม่ก็ทำงานนวดแผนโบราณเหมือนกัน
ตลอด ก็นวดมาตลอดแต่ก่อนจะได้กับพ่อเขาก็นวดแผนโบราณ ก่อนจะคบแต่ก็นวดมาตลอด
ฮะ
แล้วก็
อ๋อเรียกว่ายึดอาชีพนวดแผนโบราณเลย
ครับ
แม่ของเด็กเนี่ยนะฮะ
แม่ของเด็กของลูกสะใภ้ผมนี่ จะนวดกันหมดทุกคน นวดแผนโบราณกันหมด
ฮะ
ครับถึงได้ไปกัน 3-4 คนมีเท่าไหร่ปันขนกันไปหมด <laughs> ที่เกาหลี
คราวนี้ คือเมื่อต้นปีพ่อกับแม่แยกทางกัน
ครับ
แต่ก็เพิ่งเมื่อต้นปีนี่เอง
ครับ
แล้วเด็กอยู่กับใคร
ที่แรกนะฮะที่แรกยัง
อืม
แยกกันไม่เป็นทางการเท่าไหร่
อืม
ก็ไปอยู่กับแม่ที่พัทยาแม่ก็นวดอยู่พัทยา
ฮะ อ่า
กับน้องเก๋ก็ไปฝึกไปนวดอยู่กับแม่อยู่พัทยา
อ่า
พอสักพักหนึ่งแม่มามีแฟนใหม่
อืม อ่า
แม่ก็กลับมาอยู่บ้านทำงานอยู่บ้านก็ให้
ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ที่ร้อยเอ็ด
อืม
ก็ ให้น้องเก๋นี่อยู่